หัวหน้าส่วน แล้วก็ท่านผู้เกียรติทุกๆท่านนะครับ ที่เข้าได้มาร่วมมานี่นะครับ ครับก็เป็นที่ดีใจนะครับที่ ตำบลบ้านเรานะครับ ได้เข้า ประกวดให้เพิ่นนะครับ ในครั้งนี้ถือว่าเป็นรอบที่สองนะครับ หวังว่านะครับ ทุกอย่างนะครับที่ทางคณะกรรมการก็ถามไปครบทุกอย่างทุกเรื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไปทางคณะกรรมการนะครับ จะได้ก็ช่วยพิจารณานะครับ ทางผู้หลวงหมู่หกด้วยนะครับ เพราะว่าอำเภอแม่ใจเนี่ยเกิดเป็นอำเภอมานี่ยังบ่เคยมีที่ผู้หลวงบ้านหรือกำนันได้รับรางวัลนะครับ จะมีก็เมื่อปีพศสองพันสิบปลายสมัยก่อนๆนะครับ ที่ได้ครั้งหนึ่งผู้หลวงเจริญราชนะครับ ที่แม่ใจบ่เคยมีคำเตือนนะครับ อันนี้ก็จะได้ขอฝากไว้นะครับ เพราะว่าผู้หลวงสนั่นนี่ก็ทำงานมาอย่าง ได้รับรางวัลมานักนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้านแม่บ้านกรรมการนะครับ มีความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะหมู่หกนี่ครับเป็นที่ประจักษ์นะครับ โดยเฉพาะตั้งตำบลบ้านเราก็เห็นตัวนะครับ ที่ว่าเอาผู้หลวงหมู่หกขึ้นประกวดในครั้งนี้นะครับ ครับผมขอขอฝากตรงนี้ครับ การครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเนื่องจากเวลา